นะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ตรงนี้ไม่มีสัญญาณนะคะไลฟ์สดไม่ได้นะคะก็ จะให้ดูนะคะว่าที่บ้านแจกอะไรอยู่นะคะ
ช้อนอยู่ไหนอะ
แม่
เอาแล้วหลอดดูดอยู่นี่
บรรยากาศโดยรวมนะคะ ที่หนึ่งเดินเลย เดินได้เลย ยกไปทางนู้นเลย
ไม่ต้องให้ห่อ เอาไว้ให้คนกิน นอกจากเวลามันจะนั่นแล้วคนกินรอแล้วค่อย
หวานหวานหวาน
หนูใส่น้ำแข็งมาให้แม่หน่อยด้วย
พี่หนึ่งเอาแข็ง
เนี่ยเดินห่อของได้เลยน่ะ น้ำแข็งไอ้นั่นน่ะ
แล้วน้องอ่ะ
น้องกำลังมาอยู่
เอา
เยอะไป
มาช้านะคะขนมจีนใกล้หมดแล้วด้วย นะ มาช้าแล้วขนมจีนใกล้หมดนะคะ หมดแล้วใช่ไหมน้ำยา
ใช่เหลือแต่น้ำยาหวาน
หมดไปหนึ่งหม้อใหญ่นะคะสำหรับน้ำยาขนมจีนนะเหลืออีก นี่นะคะ ผู้ออกทุนนะ นะ
เนี่ยอันเนี้ยของเจ๊
ของแม่ใช่ไหม
เอาไปเก็บได้ไหม เอาไปเก็บได้ไหมเนี่ย
ฮะ
มีครับ
เดี๋ยว
อ๋อหนูอยู่ตรงนี้ไม่มีใครกล้าไปหรอก
เฝ้านะแน่ใจนะ
เก็บบรรยากาศรอบๆนะคะ เป็นไง ฮะ หนูไลฟ์สด YouTube นะ ชมหน้าผู้ใจบุญนะคะในการทำโรงทานน้องต้นแบบใบบุญ เป็นคุณหญิงแม่นะคะกับแม่บ้านสาวสวยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ถ่ายรูปก่อนนะแม่ถ่ายรูปก่อน เอาใหม่หนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยว แม่ หนึ่งสอง นะคะวันนี้ภาพบรรยากาศวันที่ 16 มิถุนา 2565 นะคะ อันนี้น้ำยาอะไรแม่
น้ำยาหวาน
น้ำพริกหวาน
น้ำยาไก่หมดเกลี้ยงแล้วใช่ไหม
ถ้าอยากเผ็ดก็
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่พริกทอด
เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ พยาบาลไม่สวยไม่เป็นลมดีกว่าขี้เกียจเป็นลม
ไออิ่มไออิ่ม
พยาบาลไม่สวยไม่กล้าเป็นลมค่ะกลัว แล้วก็ พื้นที่วัดก็ใหญ่มากนะคะตรงนี้นะก็กว้างมาก นะคะ <coughs> พาได้ดูของแจก คือหนูมัวแต่ช้านะคะเขาเลยแจกกันไปเกือบหมดแล้วนะคะ มีเยอะนะ เยอะตรงนี้เขาแจกอะไรเอ่ย แม่ค้าร้านนี้ปากดีนะคะไม่น่าซื้อเลย นะสวัสดีค่ะ
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละขี้เหร่แล้วยังปากดีอีก
ส้มตำนัวๆนะคะจากน้องดาลิงนะคะ หน้าตาดีไม่พอยังใจบุญอีกนะคะแม่ค้าคนนี้นะคะส้มตำของนางนะคะราคาไม่แพงนะคะนี่เป็นการแจกเนาะเราไม่ได้คิดตังค์นะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะขออนุญาตถ่ายนะคะก็จะเป็นเหล่าพี่ๆนะคะที่มาวันนี้ในงานอะไรนะที่ลืมแล้ว
งานครบรอบค่ะ
ครบรอบนะคะของท่านครูบา
คำพันธ์
คำพันธ์นะคะ เมื่อวานนี้พี่จะกินส้มตำแกไอ้ที่บอกไม่รู้ขายเปล่า
ขายที่ไหนหนูมานี่เมื่อวานเนี่ย
เหรอ
เลี้ยงอยู่นี่
ตายแล้ว
วันก็ไม่มาหาเนาะ
เมื่อวานนี้คาตะวุ่นนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวเดินมาอีกรอบนึงนะคะขอเก็บบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ นี่นะคะอย่างที่หนูบอกว่าอะไรนะ มันจะมีพระประธานของที่บ้านใช่ไหมคะ มันจะมีพระประธานของที่บ้านนะคะจะอยู่มุมบนนู้นนะคะ มุมบนนู้นนะคะดูรถศิษยานุศิษย์ที่มาหาท่านนะคะครูบาคำพันธ์ แต่หนูคงไม่มีปัญญาขึ้นไปหรอกเนาะนะคะ เราอยู่ช่วงล่างๆก่อนแล้วกันนะคะ ก็เป็นการเก็บบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ในการที่มานะคะ ถือศีลกินทานด้วยกันนะคะในวัดเขาแจงแบงนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะในการที่แจกนะคะก็ เขาแจกกันแต่เช้าแหละ พ่อค้าค่ะขอโค้กแก้วได้ไหมคะ ขอแก้วหนึ่งได้ไหมคะขอบคุณค่ะนะคะพ่อค้าสุดหล่อใจดีนะคะ ร้านน้ำของ3 ปอนะคะมีบริการน้ำดื่มนะคะ แล้วก็จะมี นะคะเยอะมากค่ะเยอะมากนะคะมันจะมีไปข้างบนอีกนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเก็บบรรยากาศคร่าวๆก่อนแล้วกัน ขออนุญาตเก็บบรรยากาศคร่าวๆก่อน นะคะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะอันนี้มันไลฟ์ยากนะคะ สวัสดีค่ะ